ครับแล้วก็อย่างที่พี่นานได้บอกไปนะครับว่ากีฬาเอเชียนยูธเกมเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นในวันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ครับคณะนักกีฬาจากชนิดกีฬาต่างๆครับก็เริ่มเดินทางถึงประเทศบาห์เรนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปเริ่มกันที่วงการของกีฬาหมัดมวยบ้างนะครับ อย่างขุนพลเสื้อกล้ามทีมชาติไทยนะครับ อย่าง กีฬามวยสากลเยาวชนทีมชาติไทยเนี่ยมี 7 นักกีฬานะครับที่เดินทางสู่ประเทศบาห์เรนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเดินทางไปหวังล่าเหรียญทองในมหกรรมกีฬาเอเชียนยูธเกมครั้งที่ 3 โดยสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย ภายใต้การบริหารงานของนายพิชัยชุนหวชิระ อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะนายกสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย ที่พยายามผลักดันและปูพื้นฐานมวยสากลในระดับยุวชนและเยาวชน เพื่อต่อยอดสู่ความเป็นเลิศในระดับประชาชน รวมถึงเป้าหมายเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ในปี 2028 โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ทัพกำปั้นเยาวชนทีมชาติไทยรวมตัวกันที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อออกเดินทางไปยังกรุงมานามาประเทศบาห์เรน โดยสมาคมกีฬามวยสากล ส่งนักกีฬา 7 คนเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยนักกีฬาชาย 4 คน ได้แก่ทิติพันธ์คำแร่ในรุ่น 50 กิโลกรัม เหรียญทองยุวชน เยาวชนชิงแชมป์แห่งประเทศไทยประจำปี 2568 คนต่อมานะครับก็คือนนท์ฟักทองอยู่รุ่น 54 กิโลกรัม มีดีกรีเป็นเหรียญทองยุวชน เยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยในปี 2567 นายศิวาชัยนรงค์รุ่น 60 กิโลกรัม เจ้าของเหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติปี 2568 สันติแก้วบุญเรือง รุ่น 60 กิโลกรัม ดีกรีเหรียญทองแดงยุวชนเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี 2568 จากนั้นครับเป็นรายชื่อของนักกีฬาหญิงที่มีทั้งหมด 3 คน เริ่มตั้งแต่วริศราเต็งโล่ง รุ่นอายุ 46 กิโลกรัมหญิง มีดีกรีเป็นเหรียญทองยุวชน เยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2568 คนต่อมานะครับ รุจิลาศรีพลทองรุ่น 54 กิโลกรัมหญิง เหรียญทองยุวชน เยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย ปี 2568 และคนที่ 3 นะครับ นันนภัทรมุ่งพิงกลางรุ่น 66 กิโลกรัมหญิง เหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติปี 2568 พร้อมด้วยทีมงานสตาฟโค้ชประกอบไปด้วยเพิกเพิ่งปัญญา สุริศยิ่งกำแหง และสิริวัลพึ่งปัญญา โดยการแข่งขันเอเชียนยูธเกม 2025 นี้นะครับ มีนักกีฬากว่า 4,300 คนจาก 45 ประเทศในเอเชีย เข้าร่วมการชิงชัยทั้งหมด 26 ชนิดกีฬา แบ่งการแข่งขันเป็น 247 เหรียญทอง และยังถือเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมของประเทศไทย ที่จะยื่นตัวเสนอเป็นเจ้าภาพจัดมหกรรมกีฬายูธโอลิมปิกเกมครั้งที่ 5 ในปี 2030 อีกด้วย